สวัสดีครับนะ เดี๋ยววันนี้ผมก็จะมา test คมมีดนะครับ มีดเล่มนี้ค่อนข้างมีความแข็งนะครับ ไม่ได้ไปทางเหนียวเลยนะ ค่อนข้างไปทางแข็งเพราะว่า ตัวนี้ผมทำเอา มาใช้ในครัวนะครับ สับ ถ้าหนักๆเลยนะผมให้แค่ โครงไก่ซี่โครงหมูอะไรอย่างเงี้ยนะ ส่วนไอ้เขาเรียกอะไรกระดูกเล้งเหรออันนี้ผมไม่แน่ใจนะผมไม่เคยลองครับ กระดูกที่มันขายอยู่ในโลตัสนะคล้ายๆสันหลังมันหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ ก็อาจจะพอได้นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราต้องพูดถึงเรื่อง การตั้งคมนะครับ ถ้าสมมุติผมทำไปเนี่ยส่วนมากจะเป็นคมบางๆนะคมบางที่ ใช้งานไม่หนักนะครับ เราใส่ความแข็งไปเนี่ยเพื่อให้มันคมนานนะครับ แต่ ไอ้เนี่ยเรามา test เนี่ยก็คือเรามา test ความแข็งนั่นแหละเราไม่ได้มา test ความเหนียวนะเพราะว่า ถ้าเราจะฟันพวกเนี่ย มีดมันต้องมีความหนานะครับคมมันก็ต้องหนามีดต้องหนักอะไรอย่างนี้นะ แต่ตัวนี้เรา มาใน สัดส่วนที่เป็นมีดครัวนะครับ ไม่รู้พูดบนหรือเปล่านะเดี๋ยวเรามาดูเลยดีกว่า เพราะว่าผมไม่ได้ทำคลิปไอ้นี่นานละฟันไม้ฟันอะไรอันนี้เป็นแกนเลยนะเป็นพยุงนะพยุงมันแข็งอยู่แล้วนะครับ มีดพวกนี้ไม่ได้ออกแบบมาเพื่อฟันพวกนี้แต่ที่ผมทำให้ดูก็เพื่อให้ดูถึง การชุบแข็งของผมนะครับว่ามันแข็งนะครับ เอาตรงนี้ดีกว่า แตก กลิ่นไม้ดีเลยนะครับ สบายสบายนะครับถ้าเป็นไม้พวกนี้นะ พอได้แต่ไอ้รุ่นที่ผมทำออกไปฟันไม้เนี่ย <coughs> ผมจะคืนไฟมากกว่าเล่มนี้นะ จะคืนไฟมากกว่าเล่มนี้พวกนั้นยิ่งไม่ต้องห่วงนะครับแต่ว่า พวกนั้นจะนิ่มกว่าเพราะเราต้องการความ <coughs> เหนียวให้มันอีกหน่อยหนึ่งนะครับ แต่พวกนี้จะแข็งกว่าแต่พวกนี้ ถ้าเจอของแข็งมาก อาจจะมีเปอร์เซ็นต์บิ่นตรงปลายนะครับ อาจจะบิ่นตรงปลายได้นะครับ เพราะถ้ามันต้องไปฟันของแข็งยังไงมันก็ต้องแตกนะครับแตกตรงปลายเล็กๆนะครับแต่ไม่ถึงกับแตกหน้าเกลียดแตกบึ้งอะไรอย่างนี้นะครับ หรือว่ามีก็ไม่รู้ <laughs> ไม่เห็นนะครับไม่เห็นนะ ยังคมดีอยู่นะครับ นี่คือการรักษาคมนะ <coughs> ไม่ใช่ว่ามีดตัดกระดาษฟันไม้ไม่ได้อะไรอย่างนี้มันไม่ใช่นะครับ เวลาช่างเขาเทส <coughs> ตัดกระดาษอะไรเงี้ยเขา ให้ดูถึงความแข็งแรง ของมีดนะครับ ในลักษณะของผมนะ คือฟันแล้วก็มาตัดให้ดูนะครับไม่ใช่ว่าตัดอย่างเดียว ถ้าตัดอย่างเดียวอันนี้ก็ไม่รู้นะ อันนี้ไม่รู้ เพราะว่ามีดทั่วไปสแตนเลสแล้วก็ตัดกระดาษเข้านะ ถ้าเราฝนมีดเก่งนะ ทีนี้ ถ้าเราจะไปฟันของแข็งในลักษณะมีดแบบผมนะ ลักษณะมีดแบบผมนะ <coughs> หนึ่งมีดจะต้องมีความหนาที่พอเพียงนะครับ ที่สมบูรณ์ ตัวนี้ยังติดบางนะ เพราะมีดผมไม่ได้ทำมาเพื่อฟันของแข็งนะครับ แต่ที่ผมฟันให้ดูนี่ก็คือคร่าวๆนะครับว่า เกิดเหตุจำเป็นนี่มันฟันได้นะครับ นะครับ นิดนิดหน่อยหน่อยพอนะครับ อย่าไปตะบี้ตะบันอะไรงั้นมันไม่ได้นะครับเดี๋ยวพอมันบิ่นมันอะไรมาเงี้ยบิ่นนิดนิดหน่อยหน่อยแล้วก็ฝนเอาได้ฝนเอาแป๊บเดียวมันก็หายนะครับ แต่ถ้ามันแตกเยอะอะไรเงี้ย มันต้องส่งเคมนะครับ แต่ก็อย่างที่บอกนะว่า ส่วนมากผมทำไว้ให้ใช้ในครัวเท่านั้นนะครับ ย้ำเลยนะครับ เท่านั้นนะครับ เดี๋ยวเรามาฟันอันนี้ดู ของแข็งนะครับ ฟันเบาๆพอ <laughs> เดี๋ยวมันแตก มันแตกจริงนะ ผมบอกแล้วมันมีโอกาสแตกสูงมาก แต่ว่ามันจะไม่แตกเยอะ มันจะแตกเป็นเล็กๆ ตรงปลายคมนะ แต่อันนี้ผมมาทำให้ดูเนี่ย ผมไม่ได้ฟันหนัก จะให้ดูแค่ว่าถ้ามันฟันของแข็งๆ หรือว่าฟันไปนานๆอะไรเงี้ย มันจะรักษาคมได้ดีไหม ในลักษณะนี้เท่านั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะค่อยๆฟันนะ ผมไม่ได้ฟันหนักนะ ไม่ ตรงนี้แข็ง เวลาฟันเจอของแข็งเนี่ยมันรู้เลย มันสะท้านมันเด้งเลยนะ มีดมันจะไม่ค่อยสู้นะครับ แต่ถ้ามีดมันมีน้ำหนักอย่างเงี้ย เวลาเราฟันไปเนี่ย มันมีแรงสู้นะครับ มันมีน้ำหนักแล้วมันแข็งแรงพอเงี้ย มันแค่นี้ก็สับทีเดียวก็ขาดแล้ว ถ้ามันมีด แต่ส่วนมากเขาเล่นขวานกันเขาไม่เล่นมีดแล้ว ถ้าจะฟันอย่างเงี้ย ส่วนมากนะ ถ้าผมทำใช้เองอะผมทำได้ แต่ถ้าทำขายผมไม่มั่นใจ เราไม่รู้มือลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยว่าลูกค้ามือหนักหรือมือเบา ลูกค้าเป็นคนใจร้อนหรือใจเย็นอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเป็นคนใจเย็นไม่มีปัญหา แต่ถ้าคนใจร้อนมีโอกาสพังนะครับ ค่อยๆฟันเอา เนี่ยเสียงอย่างเงี้ยมีดชอบแตก เปี้ยเปี้ยแบบ มันฟังมันรู้เลยมันกระด้างอ่ะ มันไม่สู้อ่ะ แล้วก็ อาศัยหาเหลี่ยมหามุมเอานะครับ หาเหลี่ยมหามุมฟันเอา แล้วก็ค่อยๆ ถ้าเราจำเป็นต้องฟันแล้วก็ค่อยๆเลาะค่อยๆเปาะแปะเปาะแปะไปนะครับ แต่ว่า ถ้าเมื่อกี้ในลักษณะเมื่อกี้ทั้งง้างฟันเต็มแรง กระดูกขาดเลยนะทีเดียว แล้วมีดก็มีโอกาส ที่จะแตกได้นะครับ เหมือนเราฟันเรารู้นะ ผมเข้าใจคนที่ใช้มีดเก่งๆ ผมเข้าใจว่า เขาจะรู้เลยว่า ฟันไม่ได้นะมันจะมีแรงสะท้านอยู่ที่ข้อมือเรา มีดมันจะส่งแรงว่าไม่ไหว มีดมันจะบอกเลยว่ามันไม่ไหว มันไม่ได้พูดนะ <laughs> แต่ว่ามันจะสะท้านถึงข้อเราปักไม่เข้าไม่เข้าไม่สู้ไม่สู้อย่างเงี้ยมันต้องเปลี่ยนเป็นมีดหนักหรือขวานมันจะสู้เลย มันจะมีน้ำหนักที่ลงปึ้ง นะครับคนที่ใช้มีดบ่อยๆเขาจะรู้นะครับ แต่ว่าผมพูดเผื่อมีคนมาศึกษาอะไรอย่างนี้นะ ในกรณีศึกษาพูดให้ฟัง อันนี้ก็ แตกไหม ก็ถือว่าไม่แตกนะ ก็ถือว่าไม่แตก เพราะว่าไม่ได้ฟันแรง เดี๋ยวเรามาดูว่า มันจะรักษาคมได้ไหมเดี๋ยวผมขออนุญาตเช็ดแป๊บหนึ่งนะ เห็นไหม โดนทั้งไม้ทั้งกระดูกนะครับ นี่ยังเข้าดีนะไม่ใช่ว่าเข้าไม่ดีนะเห็นไหม เนี่ย ปลายแหลมเนี่ยมันดีตรงหนึ่งเพราะมันมีคมที่ปลายด้วยนะครับ แต่ถ้าปลายตัด นะมันไม่มีคมที่ปลาย ถ้าสมมติคมตรงนี้หมด แล้วยังมีลูกลับอยู่ตรงนี้เห็นไหม ถ้าเป็นคนก็มีเขี้ยวมีเล็บเสริมอะไรเงี้ยครับ เวลาเล่มเนี้ยเดี๋ยว ตอนที่ผมรีวิวมีดชุด นี้นะ เดี๋ยวมันใกล้จะเสร็จแล้วนะ ผมจะส่งวันที่1พฤศจิกนะ1พฤศจิกายนนะครับ ผมชอบพูดว่าพฤษภาคมเนี่ยบางทีผมคุยกับลูกค้านะ ผมต้องขอโทษ1พฤศจินะ จะส่งมีดชุดนี้ มีดชุดนี้คือของ ลูกค้าชุดวันที่31ตุลานะครับ จะส่งวันที่1นะนั่นคือปลายเดือนกับต้นเดือนนะครับ มีประดู่กับพยุงนะครับนู่น เดบะยานากิบะ แล้วก็ปังตอตัวนี้ แต่ว่าเป็นด้ามแปดเหลี่ยมนะ ตัวนี้เล่มละ800นะครับ ที่ผมถือเนี่ยเล่มละ800บาทนะ ถ้าชอบด้ามกลมก็สั่งได้ราคาเดียวกันนั่นแหละ ครับ ด้ามแปดเหลี่ยมเห็นหรือยัง ตัวนี้จะเป็นตัวที่ผมขายนะครับ มันจะมีกลิ่นของความเป็นญี่ปุ่นอยู่นะครับ ผสมกับอะไรไม่รู้นะครับ <laughs> นะประมาณนี้ ใบจะขาวนะใบจะขาว800บาท ตัวนี้เป็นด้ามพยุงน่าจะ900ใช่ตัวนี้ด้ามพยุงนะ900นะครับ ที่ผมบอกราคาแรกจะเป็นด้ามประดู่นะครับถ้าเป็นพยุงก็จะเพิ่ม100บาทเป็นค่าไม้ไป ครับไม้พยุงก็จะแข็งแววกว่า ไม้ประดู่ก็จะเหนียว นะครับจะได้ลูกแข็งเหนียว เป็นเหล็กก็เหล็กแหนบ อันนี้ก็เป็นเหล็กก็เหล็กนุ่นเลยครับ แข็งเปาะ <laughs> ไม่เปาะขนาดนั้นนะครับแต่ว่ามันแข็งแต่ว่ามันอยู่ในเขาจะเรียกว่าแข็งเปาะนะครับแตกออกเลยนะแต่มันไม่ได้เปาะขนาดนั้นนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวผมก็จะรีวิว การใช้ ตัดหมูไหมแล่นะผมอยากพูดคำว่าแล่เลยผมจะไปหั่นเนื้อหมูให้ดูแล้วก็สับซี่โครงสับโครงไก่อะไรให้ดูถ้ามีโครงไก่นะ แต่น่าจะมีเนื้อหมูแน่นอนผมจะตัดแล้วก็อะไรให้ดูอย่างเงี้ย วันนี้เราดูการสับไม้ในลักษณะของมีดตัวนี้ ไม่ใช่ว่าให้ลูกค้าเอาไปฟันไม้นะครับห้าม แต่ถ้ามันจะเป็นต้องฟันได้ไม้สดนี่หมูเลยนะครับอันนี้มันไม้แห้งไม้แก่นนะ ผมให้ฟัน ค่อยๆฟันใจเย็นค่อยๆฟันถ้าจำเป็นต้องฟันจริงๆนะครับแต่จริงๆก็ไม่เคยแนะนำให้ฟันอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันเป็นมีดครัวนะครับ ผมเอามาเทสให้ดูเพราะว่ามันเป็นมีดของผมเองนะครับ เพราะว่าการใช้จริงๆเราต้องศึกษาเรื่องคมด้วยนะครับว่าคมมันจะต้อง คมบางคมหนาคมกี่บัวอะไรเราต้องศึกษามันนะครับเราถึงจะใช้มีดได้คล่องนะครับ ถ้าตัวนี้ผมทำคมบางๆกว่านี้นะครับ มันจะแล่เนื้อแล่อะไรได้ดีกว่านี้แต่มันจะไม่สามารถฟันแบบนี้ได้ นะครับ มันไม่ได้แตกแบบนี้มันจะแตกนิดๆอยู่ตรงคมที่มันบางแค่นั้นเองนะครับ ตรงที่มันบางเนี่ยเวลามันเจอของแข็งมาก มันก็เหมือนกับ คนผอมต่อยกับคนอ้วนอะไรเงี้ยคนผอมมันจะสู้ยากเพราะมันไม่มีเนื้อไม่มีหนังอะไรนะสมมุตินะเปรียบเปย อย่าลืมนะตัวนี้800อันนี้มันด้ามพยุง900นะเนี่ยถ้ามันเป็นด้ามประดู่มันก็800ปกตินะครับ มีตัวไหนบ้างคนเดี๋ยวลูกค้าจะถามราคาอีกเผื่อเห็น เดี๋ยวผมจะให้ดู ตัวเนี้ย อันนี้เขาเรียกว่ารุ่น6นิ้วนะ รุ่น6นิ้วผมขาย600บาทนะครับ อันนี้มันขัดขาวมัน650นะตัวนี้นะ นี่ตัวนี้600เนี่ยด้ามประดู่เห็นไหมนี่คือด้ามประดู่นะ นี่ก็ด้ามประดู่เห็นไหม ลายแต่ละลายมันเป็นของมันเองนะเราทำอะไรไม่ได้นะครับ ตัวนี้เป็นด้ามพยุงตัวนี้เท่าไหร่700 700บวกขัดขาวเป็น750บาทนะครับ คือลักษณะของผมด้ามพยุงมันจะเพิ่มไป100เพิ่มขัดขาว50บาทถ้าผิวดำมันจะ ลดลง50บาทนะครับ สอบถามผมเพิ่มได้ไม่เป็นไร ตัวนี้เป็นอะไรเนี่ย <coughs> ตัวนี้ดอกสว่านนะครับ <coughs> เป็นเหล็กดอกสว่าน ผิวดำ <coughs> อันนี้ผมเอาลูกของลูกค้ามาไว้ 3-4 เดือนแล้วผมตีไม่ไหวมันแข็งแล้วแขนผมเจ็บผมเลยไม่รับงานพวกนี้ อันนี้ลูกค้าเขารอได้ผมก็เอาเลยมาทิ้งไว้นะครับ แต่ถ้าใครมีผมยังไม่รับดีกว่านะครับ มันลำบากใจทั้งคู่บางทีมันนาน แล้วมันทำยากกว่าชาวบ้านเขานะครับมันแตกง่าย อันนี้ผมทำไว้ให้แร่อย่างเดียวนะครับดอกสว่านนะครับ <coughs> ได้รุ่น6นิ้ว สักโลโก้2ข้าง พิเศษนะครับเล่มนี้ทำพิเศษ ด้ามพยุงครับ ตัวนี้ เดบะจริงๆมันไม่รู้ส่งอะไรหรอกแต่ผมเรียกมันเดบะนะผมต้อง ขอโทษขออภัยด้วยถ้าเรียกชื่อมันผิดนะแต่ว่าเวลาลูกค้าสั่งถ้าอยากได้เล่มนี้ก็บอกผมว่าเดบะก็ได้นะครับ นี่ด้ามประดู่นะเห็นไหมคอดำไม่ด้ามประดู่เดี๋ยวผมเอาด้ามพยุงให้ดู นี่ด้ามพยุงนะด้ามมันจะดำคอขาว พวกนี้จะเป็นมีดผิวขาวนะ ราคา เล่มนี้850นะ เพราะมันแพงด้ามขึ้นมา100เห็นไหมถ้ามันเป็นด้ามประดู่ ถ้ามันเป็นด้ามประดู่มันจะ750บาทนี่ ราคาที่ผมบอกทุกเล่มนี่รวมส่งหมดแล้วนะครับรวมส่งเก็บเงินปลายทางนะไม่ใช่ราคาค่ามีดอย่างเดียว ผมบวกค่าส่งค่าอะไรให้แล้วนะครับค่าแพ็คค่าอะไรผมบวกหมดแล้ว นะครับ ตัวนี้ ยานากิบะ ด้ามประดู่900บาทนะครับค่าตัว รวมส่งเลยนะรวมส่งหมดนะครับ ด้ามประดู่ นะ สังเกตที่มันขาวเนี่ย หมายความว่าเล่มนี้มันแข็งทั้งใบนะครับ ถ้าลูกค้าเก่งฝนจนหมดก็ใช้ได้หมดจนหมดเลยนะครับ ถ้ามันไม่หายก่อน นี่ การเข้าด้าม นี่ตูดมัน อันนี้ผมฝนมือนะเนี่ย ผมไม่ใช่ฝนมือ ผมเอาหินเจียแต่งแล้วก็มาเอากระดาษทรายฝนแต่งทุกเล่มนี่แหละ เอาหินเจียแต่งทั้งหมดเลย หินเจียแต่งทั้งหมดแล้วมาฝนมือนะครับ เดี๋ยว ประมาณวันเสาร์นี่แหละ ผมจะปล่อยวิดีโอรีวิวชุดนี้ แล้วก็เอามีดตัวนี้นะครับ ไปหั่นหมูสับกระดูกซี่โครงอะไรให้ดูนะครับ งานมันใช้งานประมาณนี้ ผมอยากให้อยู่ในลักษณะของการหั่นสับซอยนะครับ มากกว่านะครับ ผมไม่ต้องการให้มันไปฟันไม้ฟันอะไรเลยนะครับ เพราะว่าคนที่จะไปฟันไม้เขาจะต้องมีทักษะการฝนมีดที่ดีนะครับสำหรับมีดพวกนี้เพราะมันบาง มันไม่ใช่มีดเดินป่านะ <coughs> แต่พูดถึงว่าได้ ถ้าอย่างผมได้ ผมโอเค ผมเข้าใจในการฝนมีด ผมเข้าใจในการคืนไฟนะครับ ถ้าผมจะเอาตัวนี้ไปเดินป่า สมมุตินะ สมมุติ ผมจะต้องคืนไฟเพิ่มขึ้น ผมจะอยู่ในเรท200แน่นอนนะ ผมไม่คืนเตาด้วย ผมจะเอาไดร้อนเป่านะครับ ถ้าผมจะบอกทริคตรงนี้นะครับ ขัดให้มันแววไปฝนให้มันแววก็ได้นะ สมมติมันมีดท่านมันชอบแตกใช่ไหม มีดของท่านมันชอบแตก ท่านก็ฝนให้มันแววเลยนะครับ อย่าให้มันขึ้นสนิมนะ แล้วก็เอาไดร้อนน่ะ ไดร้อนๆที่ช่างเขาใช้กันนะ ไดร้อนเขาเรียกไดร้อน ปืนยิงลมร้อนอะไรเงี้ยเป่านะครับ เอาผ้าพันไว้ก็ได้ ถ้ามันเป็นคลั่งมันจะละลายนะไอ้พวกนี้ไม่เป็นไร แต่พันไว้ก็ดี กันไว้ดีกว่าแก้เป่า แล้วก็ให้มันเป็นสีเหลืองๆทองๆนะครับ พอแล้ว แค่นั้นพอแล้วนะครับนะแค่นั้นพอแล้ว แล้วก็ไปลองฟันดูว่าหายไหมอาการบิ่นมันจะหายไหมนะครับ นี่คือ 1 2ก็จะเป็นการตั้งคมนะครับ ให้เหมาะสมกับมีดของท่าน ให้เหมาะสมกับการใช้งาน ตัวนี้คือสำคัญนะครับคนที่เข้าใจเรื่องมีดนี่ผมจะไม่มีปัญหา แต่ถ้าใครที่เพิ่งมาเล่นมีดใหม่ๆ แล้วไม่เข้าใจว่ามันคมบางนะ มันไปฟันมันจะบิ่นนะ อะไรประมาณนี้มันเป็นมีดครัวนะ มันเป็นมีดแล่นะ ถ้าฟันแล้วมีดมันจะแตก เพราะว่ามันมีความแข็ง มันไม่มีความเหนียวนะครับนะ ตรงนี้มันเป็นสัดส่วนของมันนะ ถ้าเสียงเบาไงก็ขอโทษขออภัยด้วยนะ ขอโทษด้วยนะครับวันนี้ผมจะจบคลิปไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่วันเสาร์นะครับ ถ้าไม่เสาร์ก็อาทิตย์ไม่แน่ก็จันทร์แหละ แล้วเราค่อยเจอกันใหม่นะ ถ้ามันไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับ โอเค สวัสดีครับนะ ขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ขอบคุณมากๆ